สำหรับ Polar นะครับ เราไปที่เว็บไซต์ surfing thailand dot fitrocker dot com นะครับ ตาม ยู อาร์ แอล ข้างบนนี้นะครับ หรือที่ให้ไว้นะครับผม ตัวนี้เนี่ย หลังจากที่เราลงทะเบียนและจ่ายเงินกับเว็บไซต์สมาคมแล้วนะครับ เราก็เข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับสำหรับคนที่คนที่ใช้ Polar อยู่นะ ยังไม่ sign up นะครับ ให้คลิกที่ sign up นะครับ พอคลิกที่ sign up ปุ๊บเนี่ย เราก็ใส่อีเมลของเราให้ตรงกับที่เราลงทะเบียนไว้กับสมาคมนะครับ test polar at surfing thailand dot org โอเค เดี๋ยวเราลองทำกันดู Password เป็น Password ของเรานะครับ ที่เราตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะเข้ามาในเว็บไซต์ของ surfing thailand dot fitrocker dot com เพื่อที่จะมาสะสมระยะแล้วก็ดูอันดับของเรานะครับ Corporate Code นะครับส่งไปให้แล้วทางอีเมลนะครับ ตอนสมัครนะครับ ตอนที่สมัครได้จ่ายตังค์ปุ๊บ จะมีอีเมลบอกไปนะครับ เราก็ใส่ลงไปนะครับผมโอเคมันก็จะพาเรามาหน้าต่อไปนะครับ ใส่ชื่อนะครับ ก็จะเป็นนามสกุลเทชื่อเทส นามสกุล Polar Grid X นะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้ทดสอบเป็นตัว Polar Grid X นะครับ ต้องขอขอบคุณ Polar Thailand ด้วยนะครับส่งมาให้นะครับ ส่งมาให้ทดลอง test นะครับ ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ประเทศนะครับ เราก็เลือกนะครับของเมืองนะครับ เราก็กรอกไปนะครับ ภาษาเป็นภาษาอังกฤษนะครับเอ่อ time zone อย่าลืมนะครับ เลือกเป็นเอ่อเอเชีย แล้วก็ Bangkok นะครับ เอเชีย หรือว่า จี เอ็ม ที บวกเจ็ดนะครับ ไม่นั้นเดี๋ยวเวลาที่เราไปเล่นเนี่ยมันจะเพี้ยนนะครับ ก็คลิก next นะครับ ปีเกิดนะครับ อ่าเราก็ใส่ไปนะครับ เพศ โอ้ย เมตริก ส่วนสูง น้ำหนัก อ่า แล้วก็มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ระบบจะให้เราเลือกตัว tracker หรือนาฬิกากำลังกายของเรานะครับ ตอนนี้เราจะเลือก Polar นะครับ เราก็คลิกที่ Polar แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ step ต่อไปเนี่ย เราก็จะเชื่อมต่อ Polar ของเราเข้ากับระบบนะครับ เราก็คลิก here to continue นะครับ ตัวระบบเนี่ยจะพาเข้าไปในหน้าเว็บไซต์ของ Polar นะครับ ตอนนี้แอปกับเว็บไซต์ที่เราใช้สำหรับนาฬิกา Polar เนี่ยก็จะเป็น Polar Flow นะครับ ผมก็จะใส่ อีเมล ที่เราใช้ในแอปของ Polar Flow นะครับ แล้วเราก็ sign in นะครับ พอ sign in ปุ๊บเนี่ย เขาก็จะ FitLogger เนี่ยก็จะเข้าไปเชื่อมข้อมูลกับ Polar นะครับ เราก็ยอมให้เขาเชื่อมนะครับ เสร็จแล้วระบบก็จะกลับเข้ามา ที่ระบบของ FitLogger Surfing Thailand นะครับ ตอนนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะ ง่ายมากนะครับ เราก็จะมาเข้ามาที่หน้าของเรานะครับว่า คะแนนเป็นยังไงนะครับ อย่าลืมนะครับให้กดที่ลีก แล้วก็ Public League นะครับ แล้วก็ต้อง Join League ด้วยนะครับ ต้องเข้าไปร่วมการแข่งขันด้วยนะครับ ไม่นั้นเราก็จะอยู่ข้างนอกลีกนะครับ ก็จะไม่เห็นอะไรเลยนะครับ คะแนนก็จะไม่ขึ้นนะครับ นี่ก็จะ เป็นคนที่รอเล่นอยู่แล้วนะครับ เก็บระยะวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ ยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น account ของเราที่เราลองทดลองทำตะกี้นะครับ โดยใช้นาฬิกา Polar Grit X นะครับ โอ้สวยงามมากเลยนะครับ ขอขอบคุณ Polar ประเทศไทยด้วยนะครับ ที่มาร่วมกิจกรรมของเรานะครับ เดี๋ยวอาจจะมีกิจกรรมอื่น เข้ามาร่วมด้วยนะครับกับ Polar อย่างเช่น เราจะเซตทีม Polar ขึ้นมานะครับ คนที่ใช้ tracker ของ Polar เนี่ยก็สามารถที่จะจอยในทีมได้ แล้วก็แข่งขันกันเองในทีม Polar ได้เพื่อรับรางวัลนะครับ แล้วเดี๋ยวสมาคมจะประกาศต่อไปให้ทราบนะครับ ขอบพระคุณครับ